สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังจบเราไม่จบนะครับ ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกหนังเด็ดหนังดัง และหนังที่บางทีเราคิดว่าดี แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง วันนี้เรามากับหนังสยองขวัญจากอินโดนีเซีย ที่สร้างจากคดีจริงสุดสะเทือนขวัญ วีนา คืนบาป สาปจากหลุม หรือชื่ออังกฤษว่า Veena Before Seven Day เรื่องราวของวีนาหญิงสาวที่ถูกแก๊งซิ่งทำร้ายและฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม แต่คดีกลับถูกบิดเบือนให้กลายเป็นอุบัติเหตุ วิญญาณของเธอเลยไม่ยอมไปไหน กลับมาเข้าสิงเพื่อนสนิทเพื่อเปิดโปงความจริง และล่าตัวฆาตกรภายใน เจ็ด วัน ก่อนเหตุการณ์สยองขวัญนั้นจะเกิดขึ้น ตอนแรกผมคาดหวังไว้เยอะ เพราะสร้างจากคดีจริง แถมพล็อตมีทั้งความอยุติธรรม ความหลอนและการสืบสวน แต่พอดูจริงๆ กลายเป็นว่าโทนหนังมันไปทางละครดราม่าธรรมดามากกว่า ความกดดัน ความอิน หรือความรู้สึกหลอนที่ควรจะมี มันแทบไม่มาเลย เสียดายมาก เพราะเรื่องจริงมันน่าจะดิบและแรงกว่านี้ สิ่งที่ชอบ ฉากความรุนแรงและเอฟเฟกต์ที่ทำค่อนข้างสมจริง หลายซีนทำให้รู้สึกหดหู่ได้ แต่ในแง่ของการเล่าเรื่องและอารมณ์โดยรวม ผมรู้สึกว่ามันยังขาดอะไรบางอย่าง สำหรับผมวีนาเต็มสิบผมให้ ห้าเต็มสิบครับ ถ้านี่คือหนังที่คุณชอบเพราะอยากรู้เรื่องจริง อาจจะรู้สึกโอเค แต่ถ้าคุณอยากได้ความกดดันและความสยองขวัญแบบเต็มๆ อาจจะมีผิดหวังกันบ้าง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนังจบเราไม่จบด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ